ทุกคน hello yes I อาจุมา
อาจุมา
아줌 마
อ่าฮาจัง
อาจุ มาวันนี้ทำอะไรไปบ้าง
Let's go tap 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 tap.
อาจุมาอาจุมา no อาจุมา
อาจุมา
아줌마 할머니
아니 왜 둘이 같은 편인 거야 지
เฮ้ย
할 머니 피찰리 brother say the follow me 할머니
금?
ฮัลโหลฮัลโหลนี่
응 하정 할머니 돈 없어.
뚜시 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 뚜시.
Wait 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 um
Let's go tap tap tap.
hey you ตาแป๋ว can song Thai can can sing a song name อะไรที่ you and you and you and อาจุมา can sing อ่ะ
어, ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยนั้น
Can ป่ะอาจุมา
ไม่เคย
Cannot.
โอ้
어, show me, show me, Chayan, show me.
เคฉันนั้นนากูรู้เธอไม่สนใจมึงคอย
아,
아 아니면 언니 그거 할 수 있 잖 아. 우 리 펄스
Wait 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 again please again again please
약간
แต่งหน่อย
เคฉันนั้นนากูรู้เธอไม่สนใจมึงคอยไม่ใช่ทนช่างโลกจากเอ่ย
ครบสองคำ อย่าร้องอีกนะเพลงเนี้ย
ไม่เข้าใจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีแล้วคอย
아니 그거 있잖아. First love.
คอย
คอย
ใจเย็นๆคอย
แต่งหน่อย
คอย
อืม
คอย
เออคอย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 ตกใจ
คอย
เออเออคอยคอยคอยอาจุมาเฮ้ยชายเย็น
ไอ
you you watching Charlie and อาจุมาโอเคป่ะ
응.
เอออาจุมา
เนี่ยอาจารย์
song ไทย song ไทย name อะไร
ส่งไทยเอ็มไล
good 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 you and me แบบฮับฮับฮับ
ฉันไม่รู้สึกตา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 
มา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 
อ่า
good start เลยเอา good good เลยแบบ don't
โอเค
no no o o only only your voice เลย
คอย
เฮ้ย คอยก่อนคอยก่อน
코인
คอยก่อนตาแป๋วคอยก่อนใจเย็นๆก่อนคอยก่อนโอเคป่ะ
음.
เออเออเออ
어,나, now, now sing?
yeah sing only นี่เลย only แบบ don't music เลย don't music
아, only.
ชาลีจะไม่ได้ follow you
아, 오케이, 오케이.
อืม
Korea song?
no no Thai song
ฉันอ่าโอเค start. ฉันไม่รู้สึกอะไรแล้วจบแต่แล้วมันจะว่าแล้วกี่คำพูดที่เธอแต่งเป็นเรื่องราว ไม่ได้ทำให้ฉันเสียใจอีกต่อไปมันมีแต่ความชิมเจ้าก็เป็นละที่ความลำหมดก็เป็นไอ้เดิมๆที่เธอไม่เคยหยุดฉันไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วเพราะฉันเดินทางเลยมากๆแล้วหลายแผลและความเจ็บช้ำไม่รู้สึกถึงมันอีกแล้วกลับไปก่อนเธอไกลแต่ตานชาดีกว่าตอนที่ต้องทรมาน Oh ก็ไม่รู้สึกอะไรคงไว้กว่า
หยุดความเจ็บปวดเอาไว้แค่นั้น ที่วาดกันไว้คงได้แค่ฝัน สุดท้ายก็เหลืออยู่เพียงแค่ฉันกับใจที่เฉยชา มันดีที่ฉันไม่รู้สึกให้เธอกอดฉันไว้นานแค่ไหนฉันก็ไม่รู้สึก แววตาที่เธอมองมันไม่ได้ทำให้ฉันรู้สึก ว่าฉันยังต้องการอยู่ในที่ที่มีแต่ความชินชากับเวลาที่กำลังหมุนกับปัญหาเดิมๆที่เธอไม่เคยหยุด
ชาเย็นชาเย็นชาเย็น
ฉันไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วเพราะฉันทนทานได้มานานแล้วคอยเป็นไรคำเจ็บช้ำไม่รู้สึกถึงมาอีกแล้ว
เอาต่อต่อ
นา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 ดีกว่าต้องทุกทุกทรมานโอ้ก็ไม่รู้สึกอะไรก็ง่ายกว่า
อืม
อืม
เก่งจริงเลย อืมเดี๋ยว
อืม
เรามาฟังสองเวอร์ชัน Korea ได้ปะ Korea
โคเรีย
보고 싶다 하자 언니.
อืม no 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 เนี่ยเอาเวอร์เวอร์ชัน Korea
เวอร์ชันโคเรีย
아, 이거 한국 버전.
เนี่ยชาเย็นโชว์ชาเย็นโชว์อืม
아 음
더 이상 느낄 수 없어.
음
수많은 너의 말들, 네가 내게 줬던 상처들, 더는 나를 슬프게 음 하지 않아.
어, 잠깐만. 나 근데 가사가 없어. 차 이 let's go.
너 의 너의 어떤 말도 내겐 들리지 않아. 고통보단 널 잊는 게 더
내 맘 표정이 없어.
아 플 만 큼
아 플 만 큼 아픈 말 들
만 들
도 잔인해 모두 다 우리의 끝인 것처럼 눈을 봐도 느낄 수 없어. 모두 다 끝난 것처럼 난 이제 무감각한 마음
อืมสุดยอดนะครับฮาจองแต่งเองลืมเองอืม
음 음
อืมเฮ้ฮาจอง
หาจอง
มาประเทศไทยเมื่อไหร่
อะ
มาประเทศไทยเมื่อไหร่
มาปะททำอะไร
มาประเทศไทยเมื่อไหร่
มาปะททำอะไรอะไรอะไรฮาจงซิงฮาจงซิง
ชายเย็นมา มาประเทศไทยเมื่อไหร่
ฉันจะไป ฉันจะไปเมืองไทยเดินธนาคาร
อ้าว sure you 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 go you come together ป่ะ
อ่ะ yes ใช่ใช่
จริงๆนะ
อ่ะจริงๆใช่ยังกู
จริงๆนะชายเย็น now now สิบห้าคน you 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 ยักซก everyone
약속 จริง
need to know ชายเย็น you come with ฮาจองโอเค
โอเค
ๆอันนี้จริงๆจริงๆใช่ยัง약속
Emergency.
어, 피찰리 were dancing queen. The emergency. Emergency.
อ่ะอีก
The boss.
ให้เขาขำอีกสามชั่วโมงไปก่อนจินนี่
อืม
มาประเทศไทยเมื่อไหร่
จินนี่ชาชาลีชาลีซีซีทีวี
No! 태국 언제 오니?
เฮ้ยก่อนเจ๊มันนี่
จะไปเที่ยวไทยเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ
โว้ยลองทำ
Oh, I'm teaching.
อ่ะจันฉันจะไปเมืองไทยเดือนธันวาคม
โอเค
음.
อืม
อืม
คำคำ
ปะไปรับ
together
ไปรับฉันที่สนามบิน
Together.
อะไรนะ
ปะไปรับฉันที่สนามบิน
อื
อืม
ม อืมอืมเฮ้ย
อืม
ให้ใครไปรับฮาจองบ้างฮาจอง
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
ยังไม่ได้พูด you ไว้เข้าใจยังไม่ได้พูดเลย
พูด
you Come Thailand when?
Thirteen Sunday.
Sunday อาทิตย์นี้ อาทิตย์นี้นะครับผมมาที่ประเทศไทยนะครับผมไหนอยากรู้อยากรู้อยากรู้มี
Sunday.
you you have your fan ไป pick up you airport link ป่ะเอ้ย airport airport link ยังไม่ได้ไป อืม
Airport Airport taxi Airport taxi.
อืม
Airport taxi.
ลูกพีชพี่ลูกพีชไปใช่ไหมเอ้ยน่ารักกันจริงๆเลย อืมตาแป๋วเข้าใจนะ
เข้าใจ
เข้าใจสบาย
อืม
เข้าใจ
ดี
เออสบายดี
เข้าใจ
อืมสบายดี
และเนี่ยตาแป๋ว
อ้าว
ไอ้กาวปะเรือ
อืม
กาวปะเรือตาแป๋วได้ยัง
เก่าปะรัง
ตาแป๋ว
อ่า
กาวปะเรือได้ยัง
ใช่ใช่
ใช่ใช่
สรุปมันน้อยน้อยหรือมากอะตาแป๋ว
เออ เออเออ
เออเออ
ประมาณนึงใช่ป่ะ
ได้เร็วได้เร็วได้เร็ว้
โอ
ไม่เร็วใจเร็ว
แล้วคือคือต้องใช้ต้องใช้พวกเนี้ยมันทันอยู่ใช่ไหมตาแป๋ว
อ่าใช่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 
อืม
อ่าโอเค
เมทันชี
เมทัลชีต
อืมอืม
มีแล้วครบแล้วเมทัลชีตไม่เอา
อ่าอ่าอ่า
พี อี ไม่เอาไม่เอา พี อี
ลังค่ะ
เอา
อ่า
ยังต้องใช้อยู่
อ่ากลูพิกสปอต
เออเออ
โอ
เออเออเอ้อ
เออเพราะว่า my boat in water แล้วตอนเนี้ยอืม
อืมอืม
อ่าตา
อืมอืมอืม
ยาได้ได้ได้
ไม่แต่แต่คือถ้าเป็น
โอ้ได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 ้
อ่าเข้าใจเข้าใจค่ะ
ถ้าเป็น คือถ้าเป็น
expensive
โอเคโอเคใช่กู
เออคือถ้าเป็น ถ้ามันเป็น พี ยู มันก็ดีใช่ป่ะตาแป๋ว พี ยู โฟมอ่ะ
อ่า พี ยู foam
อ่ะพี่โอ
yes yes เออ yes yes one พี ยู foam
วันพีโอ
มัน พี ยู โฟม
มองผิวคง
อืมอืมอืม
สรุปกี่บาทอ่ะเท่าไหร่
เท่าไหร่
อะไรอ่ะ
อะไร
เท่าไหร่อะไรอ่ะ
เท่าไหร่
อะไรอ่ะ
อ่า พี ยู ไม่ดี
อ่ะพี่ไม่ดี
อืม พียูไม่
ทำไม
ทำไม
ดีเออสามสาม
อ๋อ
สามสาม
สาม
อืม
อืม
สามสิบสามสิบ
สามสิบ
สามสิบ
อืม
สามสิบ
ก็ต่อหนึ่งเมตรเหรอหนึ่งเมตรสามสิบเยอะ
อืมอืมอืม
เออเออ
ใช่ใช่
อืมเฮ้ย
哎呦。
หนี ก่อน
Daddy tired.
อืมคุย